ครับฝนทำท่าสิตกกับบ่ตกจ้าเถื่อครับพี่น้อง ครับมีแต่ ห้องกวนซื่อ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับพ่อน้องครับ
สวัสดีครับ
ครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮามารายงานโตคือเก่าครับกำลังสิออกไปหาหน่อไม้ครับพี่น้อง ครับหาหน่อไม้ไฟอีกคือเก่าครับมาพ่อไม่ดินครับ
ครับผมสวัสดีครับไปหา
ครับไอ้ดินบ่าวบอยครับพี่น้องครับครับ
หาหน่อไม้ครับเดี๋ยวนี้ที่อีสานครับผม ก็
วันนี้ได้ได้รถคู่ใจครับพี่น้อง ซาเล้งห้าง
นะฮะ
ครับกำลังสิไปเบิ่งอีกหมายหนึ่งครับพี่น้องจักสิมีบ่มีดอกไปพูน ครับ
ไปไงไปไงโกโลก
ไปบักย่างคักครับพี่น้องวันนี้ เอาแบบอบอุ่นครับรถครอบครัวหนีจากกันบ่ได้หมู่บ้านบ่าวบอยหนีไปก่อน <laughs> ไปอักเอาอยู่ไส
นี่มากกับบ่บอก
ว่ามันเข้าหลักไปข่มขืนเหรอ มวนขนาดครับ
กุรีกุรีกุรีกลับกลับกุรีกุรีกุรีกลับกลับกุรีกุรีกุรีกลับ โอ้ย เบิ่งรถนี่เหรอ
โค้ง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 
กุรีกลับกลับนะ
โค้งโค้งโค้ง
ว้าย
แดดออกคือเก่า เมื่อใดบ่สวยบ่ได้ออกบ้านพี่น้องเอ้ย สวยจะหน่อยออกบ้านคือเก่า
ก็สวยจะตื่นแล้วล่ะตัวตื่นได้เอาไม้แง่ดาก็ยังบ่ตื่นอยู่
แล้วฮอดแล้ว
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไปทางไอ้ดินไปนี่บ่
นี่ละลงนี่ละ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ไปนี่บ่ครับ
เออ
แม่นเลี้ยวซ้ายลงอีก
วาย
โอ้ย
ใจเย็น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 
เป็นตะลงบ่ เป็นตะลงฟังผลกับใหม่เบิดเด้น่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสั่นครับ
โอ้ค่อยๆเด้อบ่าวโตเด้อ
สั้นเด้อสั้นเด้อ
โอ้ยสั่นเนี่ย
โอ้ย
ดังแห้งจังเลย
ตาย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 
บ่ตาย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 เด้อบ่ตายเด้อ โอ้
ไปใส่ครับ
ตรงไปเลย จอดป้ายหน้าเลย
โอ้ เนี่ยมองนี่ก็ตื้นคือกันไม่แต่มาซุ่มปลาดีแท้
โอ้เป็นจะมาหาปลากันนะครับเนาะ
เออนี่
โอ้ยก็มันยังคิดอยู่เนาะ
ว้าพี่น้องอะ
อืม
ครับเป็นจะมาหาปลากันละ ชุดชุดนี่บอกชุดนี่แหละ
อืม ออกนี่ละ
โอ้ ไม้ลมไม้ลมไม้หวาลม
หอดแล้วพี่น้องครับ
ครับพอแล้วครับพี่น้องเฮ้ยครับมวนครับ
ผมว่าตาย
มือน้ำมาอีกบ่รถซาลี
อ่าไปลุ้นน้ำกันครับ
ไปครับพอหมอง
พี่น้องมาฮอดมองแล้วครับ ครับแยกใหญ่กันไปยักที่ใดบ่ได้จักที่มันบ่มันแต่ว่ามาไม้นี่บ่เคยมาจักเที่ย
คนสีเนี่ยบ้าโต
กระสร้างบ่มันดอก มันให้มันมันเอาเบิดข้างเบิดแหน่บ่เฮ้อ
กินมาทั้งหมดแล้ว
สิบ่เหลือให้จักแหนงเนี่ยบ่ มีบ่ ครับปะ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้องมัน มาที่ใดจักแหนงบ่โอ้ย ควร
เล็กหน่อยก็เอาเนี่ยมาบ่อยว่าซั่น
เออบ่เอาว่าซั่น <laughs> ครับว่าบ่อยเห็นแล้วครับพี่น้องครับว่าตัวที่ไปเบิ่งกำลังย่างไปว่าสิมีบ่ครับ ฮะ จ้าครับบ่ได้เบิ่ง ว้ายมาบ่อยมันแล้วครับท่านคุณ โอ้ยครับ คือว่าเห็นตรงหยัง ปาดครับพี่น้องครับเห็นอยู่ แต่ว่าบอลยาวบ่ได้ครับ ท้องแหนงครับพี่น้องนี่ครับ นานครับพี่น้อง นี่ละโอ้ย นี่ครับมี กำลังเกิดกับบางหลายครับพี่น้อง นี่ละ ครับอีกครับพี่ พี่พี่น้อง ครับผมละ ครับเก็บเรียกผสมหน่อยครับพี่น้อง ซ้ำกันแหละครับ หยอดข้างครับจังหน่อยก็เต็มเอง ครับผมละ ตึงๆเห็นแต่ห้อยครับเขาเจ้ามาเอาเบิดก่อนครับพี่น้อง ป้านี่ปรุง ครับถือว่าปรุงหลายอยู่ เขาเจ้าหันเอา เอาไปก่อนครับ ป้านี่ก็มาเทียแหละครับ ว่าจากว่าเพิ่นออก ก็เห็นอยู่เรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง เกิดมา เหมือนเทวดาไม่รัก ได้แต่ความลำบากโมครับ พี่น้องปาด โอ้ครับ นี่ครับจึงได้แต่ความลำบากมนป่าหายากหาเกณฑ์เฮ้ยบุญละเออครับเห็นแต่ห้อยคนว่าเอาก่อนพี่น้อง ทำหนักงามงาม แหนงก็มีครับพี่น้อง หักเอาไปเลยครับ หักไปนำครับ แหนงน้อยแหนงใหญ่ก็มีประโยชน์หมด ครับ ตัวก็ แม่เราแกงมากับมาสู่ขอดินกินครับ เนี่ยครับ กับแกงหน่อไม้สดๆปานเฮานี่โอ้ยแซ่บขนาดครับพี่น้อง สุดแซ่บอยู่เท่านั้นครับแกงหน่อไม้บ้านเฮา เสียดายครับหมองนี่บ่จักครับพี่น้องคันจักรู้ยครับเป็นตอนส่วนที่ห้อยเขาเจ้าหักบอกยางใหญ่ครับพี่น้อง ยางคักเลย ครับนี่ ปาดครับโอเค นี่แดงงามๆเลยครับ แดงใส่หลายเลยครับพี่น้อง นี่ หักเอาเลย ครับพุ่นละ งามๆครับพี่น้องพุ่นละมีแต่แดงงามๆ ครับ ให้กับพี่ครับ ครับแล้วถึงกับพี่ครับพี่น้อง เพิ่นเกิดเกิดอยู่นักตาเพิ่นครับ ครับถือว่ามาถือปลาอยู่ครับพี่น้อง แม่นทีนอใหญ่เพิ่นเอาไปเบิดก็ยังไข่อยู่เขายังได้เล่มนอยังหน่อยยังยังพอดี เมียกินครับ ถือว่ามาบ่เสียเที่ยวดอก ครับเล่มไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับตรงนู้นนี่ก็มีครับพี่น้องอะไรพี่ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับเห็นแล้ว อาด นี่ นี่นะ ครับพี่น้องมา ครับมันกำก้อนกำก้อนอยู่นั่นมันนี่ครับ พี่ ครับเห็นแล้ว ขอบคุณ นี่ครับพี่ครับ โอ้นี่ครับบนใหญ่ปะเนี่ย นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเบียนมาทางนี้ครับพี่น้อง ดูละ นี่ครับ บาดครับพี่น้องละ คุณครับนะมันก็มี ขับไปเรื่อยๆครับพี่น้องเพื่อว่าได้ กลับไปละ นี่ โอ้เดี๋ยวพี่ครับพี่น้อง ว้า ครับออกออกดีอยู่ครับ กำลังปรุงบักอย่างครับ ถ้าในมาบางมือสองมือนี่โอ้ยครับพี่น้อง ไปตอนซ่อน ครับผมละ ถือว่างามอยู่ครับ เฮียงกันลองซองครับพี่น้องคุณ อืม นี่ครับ นี่ครับเห็นละอ๋อ ครับนี่ครับนะ สวยๆเลย ครับพี่น้องละ พูดครับมันเดียวบางสกุลเรา
เป็นไดพลบาตัว
ว่าครับว่าอะไรมาทำได้นะมันเป็นมันที่ใด น้ำกันก็ได้
อืม มันสูงเท่าไหร่
ครับสูงก็เอาครับความหมัก พี่น้องเอ้ยครับอยากจะน้ำเงินน้ำคำ ทำก็อยากเงินก็อยาก
อืม
อยากแนวใดวะติอยากแค่ทีละ เออ เอาถึงก่อนดอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวัง
ประตู ไอ้เดินมาถึงมองมัน
เหยียบ เหยียบให้เสียงโอ้ย ความทรงจำกลับคืนมาแล้วเนี่ย
เออ สิบเออยังเขาละสิบสี่ยังต่อ สิบหกปี
สิบหกโล
ความทรงจำ
สิบหกโล
แห่งความรัก
อยู่กลางดาว
ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและ โคม
เออ เอาตัวปีนเลยพี่น้องอดบ่ได้
ที่ได้ครับที่ปีนกันดิ
แม่งไงเล็กๆซ้ำเข็มซ้ำได้ก็เอาเบิดครับ ของแสบ
ของแซ่บ
แห้งอดแห้งหลาย อดกิน
ครับจัดเบิดทีครับ แต่ที่ลงไหนมัน
ขึ้นได้ลงบ่ได้ได้บ่ฮะนี่ ว่าน้ำก็ดากก็กล
โอ้ยโอ้ย มืดขึ้นหมด มันมันเสียพานะเฮ้ย เออ
เออ
ครับผมนะ ถือว่าได้งามอยู่
อืม
เติมกันเข้าไป
มาแล้วครับ
ไปครับยางต่อพี่น้องแรงนึงครับพี่น้อง โอ้เหลือครับพี่ พาดครับนักลุงกับพี่ครับ เอาไปเลย ครับคุณครับพี่ครับ ครับพี่น้องเก็บไปเรื่อยๆครับเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆ พี่หน่อยฝนตกมาเนี่ยครับโอ้ยแห้งสีบวนแห้งครับพี่น้องนะขาวอู้ทูนคือที่ทางขึ้นหมกยางครับครับพุ่นพี่น้องพุ่นละ ปาดครับผมครับช่วงนี้ก็รอดหาแต่ฝนครับไงกินกินอยู่ครับพี่น้อง ครับฝนทำท่าที่ตกกับบ่ตกจ้าเถื่อครับพี่น้อง ครับมีแต่ ห้องกวนซื่อครับบ่าวขอขอบพระคุณเด้อครับเอ้ยอ้ายชายยิ่งสุขุทุกคนครับที่ยังครับยังบ่ลืมอีพ่อแม่ครับที่ยังบ่ทิมซ่องในๆครับบ่าวโตครับอีสานบ้านเฮาครับยังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้ลูก ให้หลานมาโดยตลอดครับพี่น้อง ครับก็ไม่ยังมาฝากมาตอนกันนอกจาก หาวิถีชีวิตบ้านๆครับพี่น้องหาแนว อยากแนวกินมาสู่พี่น้องเมืองครับโหดละ กินกันลังมากครับพี่น้อง ครับบ้าก็ที ลงไปหาเบิ่งอีกแถวนี้แค่ข้าวครับ ข้าวพอได้เตือนไว้เล็กๆหน่อย คุณครับเอิ่นกันแถวแถวครับแท็กซี่มีบ่มีครับพี่น้อง เมืองล่ำเพิ่นว้ายครับ คันเป็นแหนงก็สิมีแหนงใหญ่ๆมีบ่บุ บาด คือว่ามีอย่างพี่น้อง <laughs> ครับเดี๋ยวรอไปเรื่อยครับ กำลังสิหาอะไรอวยครับก็ไปดินครับพี่น้องบ้าบอยยังอยู่ทีบได้อีก
นี่เราไปจักมาบ่อย
เขาจับไปข่มขืนหรอปะจ๊ะ
การข่มขืนเป็นเรื่องธรรมชาติ
อุ้ย มาแดดดีครับเนาะ
เขาบอกผมมาถึงมาหกแต่
เอ๊ะเอาหัวกลับไป ไปใส่ไปหิวบ่
การถูกข่มขืนเป็นเรื่องธรรมชาติ
เออ
เป็นราคาแต่ก็
<laughs> ว้ายครับเมียอีกแล้วครับพี่น้องก็ถือว่าไข่อยู่ครับยังพอได้อยู่ ยังได้พูดละเล็กละน้อยครับพอได้เมียแกงครับพี่น้อง แม่นครับไข่ก็บ่มาอยู่วันที่บ่ได้หยังทำคือหาหม่องก็บ่เห็นครับว่าสิไปทางไหนมื้อนี้ ครับกำลังย่างไปหารถครับ ผลงานการหาหน่อไม้ครับประจำวันที่สามสิบเอ็ดมีนาครับพี่น้องก็พอได้อยากได้กินคือเก่าครับบ่าวที่พอได้ครับ ครับขอบคุณนุ้ยป้าเลยครับจะเกิดดีครับเขียนแต่เพิ่นมาเก็บบักยางครับครับพี่น้องครับเพิ่งไอ้ดินก็ได้ครับก็ได้พอเติมกันครับไม่แกงครับพี่น้อง ครับบ่าวก็สิได้กลับแล้วครับถ้าบ่าวบอยอยู่ ครับพุ่นม้วนหมุนออกจากป่า ครับสงสัยบ่าวบอยสิได้หลายป่ะจ๊ะครับ ครับก็ถือว่าพ่อได้ยาได้กินอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ครับก็ถือว่ามาถึงหม่องอยู่ครับ แรกๆก็บ่จักว่าสิ <laughs> ไปหาจังได <laughs> ใกล้ได้เพิ่นยังคิดพ่อบ่นี่ครับ
ครับ
เลยมา เบิ่งครับเป็นยังไงพ่อแต่ไม่อยากไม่กินในซ้ำคู่มือครับครับบ่าวขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพอยแม่ครับเอ่ยอายไส้ยิ่งสู่หูทุกคนครับที่ยังบ่ลืมครับซองน้อยๆครับบ่าวตัวอีสานบ้านเฮาครับฝากไปแน่ครับบ่าวดินครับไอดินห้อยดินนินัสานครับข้าวเมฆอีสานพาเลาะบ่าวบอยแดนหินอีสานครับฝากให้อีพอยแม่ของเฮากดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ลูกให้หลานพอได้เฮ็ดคลิปได้เฮ็ดวิถีบ้านๆครับพี่น้อง
คร บ ครับผม
ฝากตอนมีพอยแม่ของเฮาผู้ที่อยู่ต่างแดนเนาะ
ครับ
ผู้ไปหาเงินหาคำครับหาคำกับบ่ครับเอามาเผื่อไม่
ค้ำเพื่อบ่าวดินนี่เด้อครับ
มีแห้งจังหันสิบ้า
ผู้ที่ไปหาเงินหาค้ำค้ำเพื่อบ่าวดินกับบ่าวโตนี่เด้อพี่น้อง
ครับ ครับก็ขอให้พี่น้องมาครับอยู่ดีมีแห้งลำลำเรื่อยๆทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณครัับ
สวัสดีคร บ อีกบ้านเฮา คือพ่อคือโน่นเนี่ยบ่โตมั่นใจอยู่บ่ ฮะ ขึ้นได้บ่ล่ะ มั่นใจอยู่บ่ทันจักว่าซั่นเอ้ย ลงก่อนบ่จะขึ้นบ่
เอามันขึ้นบ่ได้ครับยังไงมันไหลลง
ไม่ยกล้อขึ้นครับ ขึ้นได้บ่ล่ะขึ้นได้บ่ล่ะพาโต ขอสู้กับส้มข้ามหน่อยครับ
ได้
โยโยโย โยโยโย
ว่าแล้วว่าแล้วตัว
ไปไป เออ โอ้ย โอ้ย
ไป ครับให้เนี่ยมันขึ้นได้ สูงโพโลเบิ่งที่ครับพี่น้อง
โอ้
หลังยัง
ย ไปบ่ได้เด้เกียร์หนึงกับแล้วเด้นี่
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับบ้านเรา
กลับบ้านเรา
รักรออยู่
ร้องเพลงอยู่ร้องเพลงดู ร้องเพลงหยังก่อน ร้องเพลงหยังก่อนว่างั้นว่าอยู่ในป่าร้องเพลงหยังก่อน
กลับบ้านเรา
บ่แม่น เพลงเก่าๆน่ะเพลงหยังก่อน
สิบหกปีบ่
เออ
สิบหก แห่งความรัก
เบิ่งบอกถึงอายุนะพี่น้องเด้อ
ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและโขมขืน ไปพอแล้ว
ไป เบิ่งบอกถึงอายุครับผู้ใดร้องเพลงนี้เลย ไปครับผม